ชอบ
สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายสบายสไตล์เราครับผม สบายสบายสไตล์เราพากิน ทำตาปิบๆเพราะว่า สโมกกี้ไบท์ลดราคา ลดหน่อยก็ยังลด ปกติอันละสิบสองบาท ต่อต้องซื้อสามอันด้วยเหรอถึงจะลด
ใช่ใช่
ถ้าซื้ออันเดียวก็ไม่ลดนะ
สองอันก็ไม่รู้
สองอันก็ไม่ลด ต้องซื้อสามอันถึงจะลดสามบาท ตกว่าลดอันละหนึ่งบาท จากสามอันสามสิบหกบาท เหลือสามสิบสามบาทครับผม คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่คุณ <laughs> แต่ก็ดีกว่าไม่ลดนะ ลดก็คือลดโบบอกอะ ก็เหมือนแบบถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจอะนะ ก็เหมือนวัยที่เคยตื้นน้ำนะ เกี่ยวอะไรวะ <laughs> นี่ไงมันบอกว่าลดก็คือลดสามบาทก็คือลด ไปถามชาวประมงก็คงไม่โอ้เราแพ็คมาแน่นเลยแต่พี่จะกินยังไงอะน้องเอ้ย กลัวไส้กรอกกระเด็นไงเดี๋ยวมันจะหาว่าแบบไม่ได้คุณภาพ ซี คิว พี เพื่อนๆลองคอมมาคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าเคยกินสโมกกี้ไบค์ถูกที่สุดอันละเท่าไหร่นะ ของต่อน่าจะอันละอันละเจ็ดบาทมั้ง โอ้โหนานมากย้อนไปแบบสโมกกี้ไบค์อันละเจ็ดบาทตอนนั้น แล้วเขาก็จะมีมีผักผักแบบเป็นช่อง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 นั้นในเซเว่นน่ะ โอ้โหทำให้รู้เลยนะว่าเราอยู่เท่าไหร่นะ น่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนะเพื่อน แล้วเราก็จะใส่ซอสใส่อะไรเองได้นะสมัยก่อนน่ะ คือจะใส่มายองเนสใส่ซอสใส่มัสตาร์ดโอ้โหมีครบมากนะเมื่อก่อนน่ะ แต่เราก็ไม่ได้แบบไปบีบของเขาแบบขนาดนั้นนะเราก็จะใส่ผักใส่แตงกวาใส่ผักอันนั้นเห็นไหมผักกาดเขียวอ่ะบางทีก็แล้วก็จะมีหอมใหญ่มีมะเขือเทศด้วยนะมันเหมือนเรากินสลัดเลยเมื่อก่อนอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพื่อน ความคลาสสิกของสโมกกี้ไบท์มันมันหายไปแล้วใครเคยกิน
นะ
อันละเท่าไหร่ก็ ก็ลองดูอะไรนะว่าอะไรนะ
น่าจะเจ๊ง
ฮะ
น่าจะเจ๊งเขาก็เลย
อ๋อเจ๊งจัก
โอ้โหเห็นบางคนใส่แบบ
เออเห็นแล้วมันมันใส่แบบเอากลับบ้านนะใส่ถุงอ่ะ
ผักแล้วก็แบบโอ้โหราด
ใช่แล้วโบเคยกินถูกสุดอันเท่าไหร่
ก็จำไม่ได้อ่ะไม่ได้หกบาทเหรอจำไม่ได้จริงมันนานมาก
หกบาทมีไม่รู้อ่ะแต่ต่อเคยกินนะเจ็ดบาทเจ็ดบาทแปดบาทเนี่ยเพื่อนเนาะใครเคยกินราคาเท่าไหร่ลองมาคอมเมนต์หน่อยเนาะ มันก็ เมื่อก่อนมันเป็นแท่งเนาะแล้วก็แบบ จิ้มกับแตงกวานะเกี่ยวกับนั้นนะโอ้โหมันแบบอร่อยนะเวลาต่อซื้ออะต่อจะซื้อเบอร์เกอร์กุ้งอันนึงอย่างเงี้ยเว้ยแล้วก็ซื้อสโมกกี้ไบค์อันนึง แล้วก็หรือบางทีก็จะเป็นฮอทดอกเนาะแล้วก็นั่นแหละเอาไส้เอา แตงกวาใส่หน่อยนึงผักใส่หน่อยนึงแต่โบคงไม่มี feel แบบนั้นหรอกมันไม่ค่อยกินมันไม่กินผักไงใช่ป่ะแกก็ไม่ได้กินมันจะเป็นคนที่เซเว่นชอบมากเมื่อก่อนแบบว่าไม่ไม่ต้องเปลืองผักกูอะไรเงี้ย แล้วก็จะกินได้แบบใส่มายองเนสเยอะๆหน่อยนะแล้วก็มะเขือเทศนะคุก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 แล้วก็มันมีมัสตาร์ดด้วยนะมันจะแบบรู้สึกแบบ feel แบบอืมอร่อยมากอ่ะอ่ะตอนนี้มันเหลือแค่นี้แหละ feel มันย้อนกลับไปนะเพื่อน feel มันเป็นทันสมัยไง สวัสดีครับดูหน้าก็รู้ว่าแก่
อืม
ปีนี้สี่สิบเอ็ดแล้ว
มั่งนี่
ยุคนั้นที่ที่มาตอนแรกๆนะเบอร์เกอร์อันละ สิบห้าบาทสิบเจ็ดบาทมั้งเนี่ย กินแบบ pure ๆก่อน ปั๊บสโมกกี้ไบค์แต่บางทีเขาก็มีลดเยอะนะที่แบบขายในเซเว่นนะเนาะมันแล้วแต่จังหวะนะโบเนาะใช่ป่ะ
ใช่
บางทีเห็นแบบเป็นถุงๆเลยถูกมาก แต่จังหวะนี้ก็ <laughs> สามอันลดสามบาทลดอันละบาท อืมดีกว่าไม่ลดเนาะ
อืม โอ้
อืม ไส้กรอกแบบนี้มันกินกับข้าวไม่ค่อยได้ แต่ถ้ากินกับน้ำพริกก็น่าจะได้อยู่นะโบเนาะ
อืม
เนี่ยใช้แบบ เอาน้ำพริกมาคลุกๆกับข้าวกินอ่ะ ให้รู้สึกว่ามีโปรตีน แต่ถ้าใส่ซอสเราอาจจะไม่ได้ เฮ้ยน้องพี่ถามจริง พี่ซื้อไส้กรอกน้องมาสามอันอ่ะน้องให้ซอสพี่มาอย่างละถุงเองเหรอวะ <laughs> อืมน่าจะแบบ อันนึงต่ออันนึงเนาะไม่ถึงเหรอ แต่บางคนไม่กินก็ไม่กินไปไง อืม ซอสเซเว่นเขาเป็นของอีซี่โกเหรอซอสอีซี่โกอ่ะเพื่อนเห็นปะ ครับ ไป อืมกินด้วยกัน โอมจัมปุทะลุปัญญาโอมปัญญามหาจัมปุกิริมิธินกังในวังอิกะวิสิ อิกะวิติประสิทธิเตอ่ะให้เพื่อนๆอ่ะประสิทธิเตกินอ่ะ ประสิทธิเมของเราอ่ะอืม อืม อืมความเปรี้ยวมาก ปอนบัวบ้างอ่ะ อ่ะ
เอาอะไรอีก
เอาป่ะ เอ้าก็ป้อนแม่แกไม่ได้เหรอทำไมต้องส่งเสียงแบบนั้นอ่ะ ไม่พอใจไม่พอใจ
เออขนมปังอีก
เฮ้ยแต่บางทีเราซื้อมามันมีมายองเนสเนาะแต่รอบนี้ไม่มีเนาะ
อ้าวแล้วไม่ใช่ไม่ไม่ให้เหรอ
นี่มันซอสพริกจ้า
ซอสพริก
มีแค่นี้จ้ามีสองจ้าไม่ฟังฉันพูดเลยจ้า
เอ้าทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่ฟังฉันพูดนะจ๊ะ บอกอยู่ว่าสามอันมีแค่นี้เองจ้า แต่ซอสของอีซิโกไม่เคยเห็นนะจ๊ะ โอเคอยากกินก็ลองดูนะเพื่อนนะแต่ว่าถ้ารอจังหวะได้ก็อาจจะมีถูกกว่านี้เนาะใช่ป่ะแต่มันก็อร่อยคลาสสิกเท่าเดิมอ่ะมันก็คือไส้กรอกเหมือนลมควันอะเนาะ
ใช่ เอาขึ้นนะ
อ่ะไปจบจบคลิปกัน โอเคครับสบายสบายสไตล์เราบ๊ายบายให้โมบ๊ายบาย น้องโมคงไม่ทันหรอกเดี๋ยวสโมกกี้ไบค์ในยุคแก่นะอันอันละยี่สิบบาทก็ไม่รู้ แต่เมื่อก่อนมันไม่มี footlong นะแต่นี้มี footlong นะแต่ footlong ก็มีหลายรสชาติด้วย แล้วแต่แล้วกัน ชอบก็ชอบก็ซื้อชอบก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้นะครับ <laughs> สงสัยจะอยู่ไม่ถึงน้ำพริกแล้วล่ะเนาะ
อืมไม่น่า
มันใส่ซอสไปแล้วอ่ะมันกินกับข้าวไม่อร่อยแล้วไปนะครับลากันไปด้วยคำนี้
อืม
อ๋อ